สวัสดีทุกคน ตอนนี้ Brookhaven เนี่ยก็ได้ทำการอัปเดตแล้วในคืนวันศุกร์เวลาประมาณเกือบตีหนึ่ง สังเกตไหมว่าการอัปเดตในครั้งนี้เนี่ยผู้สร้างแบบเนี่ยจะเน้นไปที่การอัปเดตเกี่ยวกับ Movie Studio อัปเดตด้วยความที่มันเพิ่งอัปเดตเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่ามันอัปเดตตรงไหน สตูดิโอที่เกี่ยวกับการถ่ายหนังทำหนังเนี่ยมันจะอยู่ที่นี้หรือเปล่านะ อยู่ที่เฮเวนพลาซ่าแต่ปรากฏว่าไม่ใช่ทุกคนไม่ใช่ตรงนั้น นี่เลยให้มาดูตรงบ้าน นี่ให้ทุกคนเนี่ยมาตรงสร้างบ้านนะ แล้วคราวนี้ก็จะเห็นว่านี่เลยมีเหมือนกับว่าเป็นบ้านหลังใหม่มาอ่ะลองกดดูกัน มาดูกันว่ามันจะเป็นแบบโอ้โหเป็น Brookhaven Studio เลย เนี่ยตรงนี้มันเขียนว่า Brookhaven Studio เดี๋ยวมองจากมุมสูงกันนะ คือแบบดูดีมากทุกคน ว่าแต่มันมีความลับอะไรไหม อันนี้เราก็เดินเข้าไปในสตูดิโอนะเสียงกิ่งเหมือนกันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ส่วนตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนโรงรถอ๋อ โอ้โห มันอลังการอยู่นะเนี่ยทุกคน ตอนแรกนึกว่าประตูโรงรถไม่ใช่ มันคือเหมือนกับว่าเป็นประตูเข้าไปเพื่อที่จะเข้าไปในสตูดิโอนั่นเอง แล้วคราวนี้มันอลังการเกินไปไหมกำลังอึ้งอยู่ตอนนี้ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยก็เหมือนกับว่าเป็นที่นั่งผู้กำกับนะนี่เขียนว่า director แล้วก็จะบอกว่ามีเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือน cut slate cut scene อะที่มันเอาไว้ถ่ายหนังอะแบบ cut อะไรเงี้ย มีท่าทางด้วยโอ้มีเสียงด้วย นี่แบบสั่ง cut สั่ง cut ประมาณนี้โทรโข่งก็เป็น item ที่เข้ามาใหม่เหมือนกัน ใช้งานไงวะ เดี๋ยวนะ อ๋อ มีแค่แบบว่ายกขึ้นกับยกลง โอเค มี ไม่ธรรมดา มีเสียงหวอด้วย เป็นโทรโข่งที่ สามารถเปิดปิดเสียงหวอได้ด้วยนะทุกคนนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นฉากถ่ายหนัง เป็นสตูดิโอเลย แบบมีฉากอะไรอย่างนี้เสมือนจริงมาก คือจะบอกว่าปืนเนี่ยก็สามารถ โอเค เหมือนกับว่าไอ้พวกเนี้ยมันก็เป็น prop หรือว่าเป็น item ที่ Brookhaven เนี่ยเคยมีอยู่แล้วนะทุกคนนะ เนี่ยก็เอามาประกอบฉากประกอบหนังอะไรเงี้ย คือแบบว่าโหเสมือนจริงมากอะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นที่แบบถ่ายอะไรเงี้ยทุกคนเนี่ยก็เลื่อนได้นะ เหมือนตรงสตูดิโอข่าวเลยนี่เหมือนกัน โอ้อย่างเท่บอกเลยว่าเท่มาก นี่ก็อย่างที่บอกนะว่ามันสามารถเปลี่ยนรูปแบบสตูดิโอได้ถึง 6 แบบ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นฉากแรกนี่ฉากแรกอ๋อโอเคเข้าใจแล้วมันเปลี่ยนรูปแบบตรงนี้นี่เอง ถ้าเกิดเราอยากเปลี่ยนฉากเนี่ยก็ลองทำการกดเปลี่ยนดูนะอ่ะสมมติพี่นิวกดอันนี้ใช่ปะอ่ะเห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนแล้ว อย่างนี้เนี่ยก็จะเป็นฉากคิดว่าน่าจะเป็นฉากในห้องทดลองห้องแลบหรือเปล่า อะไรเนี่ยลูกออสเหรอ มันเหมือนลูกออสมากเลยทุกคนนะกำลังทดลองอะไรกันอยู่สักอย่างนะ ทุกคนว่ามันคือตัวอะไร มันเหมือนลูกออสอะบอกเลยว่าอลังการมาก ต่อไปเดี๋ยวลองฉากนี้ละกันนะ ฉากนี้นะคือฉากที่ 3 มาดูกันฟึบมา โอ้โห มันคือฉากร้านน่าจะเป็นแบบร้านอาหารแล้วก็ด้านหลังคือไฟไหม้ฮะมาดูฉากต่อไปอันนี้คือฉากที่4ฉากที่4เนี่ยพี่นิวเห็นว่ามันดูสวยมากเลยนะมันคืออะไรวะอู้ออกแนวแบบว่าบ้านร้างหรือว่าบ้านในป่าหรือเปล่าเพราะว่ามันมีแมงมุมแล้วก็มีขวานอะไรแบบนี้นะแล้วตรงนี้ก็จะมีบันไดให้เราปีนเล่นๆนะแล้วก็ปีนขึ้นมาตรงนี้ได้โอ้ด้านบนหลังคาก็มีแมงมุมอุ้ยบอกเลยว่าอลังการอยู่ทุกคนนะอลังการอยู่รู้แล้วทุกคนว่าทำไมมันถึงเป็นฉากไฟป่าอย่างเดียวอ๋อนี่มันเปลี่ยน background ได้นี่ไงอ๋อนี่โห เดี๋ยวนะมีกี่ฉากวะอันนี้ green screen 1 2 3 4 5 6อย่างอันที่5เนี่ยมันก็จะเป็นฉาก green screen ใช่ไหมทุกคนเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าฉากสีเขียวเลยซึ่งจะบอกว่ามันมีข้อดีนะสมมติว่าพี่นิวเนี่ยมาเต้นใช่ไหมมาเต้นใน Brookhaven เนี่ยแล้วคราวนี้เนี่ยเราอยากเอาแค่ตัวพี่นิวเนี่ยตัดแค่ตัวพี่นิวไปนะไม่เอาฉากหลังเนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็น green screen เนี่ยแล้วก็เอาไปตัดต่อในโปรแกรมนะอะไรประมาณนี้มันก็จะเห็นแค่ตัวพี่นิวนั่นเองสังเกตไหมว่าอันสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับว่าVIP นะต้องซื้อ game pass VIP นะเพราะว่ามันมีแบบโลโก้ติดมงทำไมมันถึง VIP มาดูกันนะฟึบอ่ะมาดูกันเดี๋ยวเปลี่ยนฉากก่อนเปลี่ยนเป็นฉากของมันนะ เหมือนกับว่าเราอยู่ในสุสานพีระมิดหรือเปล่ามีแบบว่ามีทองเต็มไปหมดเลยนี่ตรงนี้ก็มีทองนะนี่ทองเต็มเลยอุ้ยแล้วก็มีแบบว่าโครงกระดูกด้วยถึงว่าฉากนี้เป็นฉาก VIP มันดูอลังการนี่เองแล้วก็สังเกตไหมว่าตรงนี้มันจะมีแบบประตู3ประตูอ่ะลองดูนะทุกคนนะประตู รู้แล้วมันคือแบบว่าห้องแต่งตัวนี่เองลองเข้าไปดูกันว้าวแล้วคราวนี้ในห้องแต่งตัวเนี่ยมันก็จะมีพวกเสื้อผ้าให้เราเปลี่ยนแล้วก็มี prop นะ prop ประกอบฉากอะไรอย่างเงี้ยอย่างเท่อะอันนี้คือห้องแต่งตัวห้องแรกนะส่วนห้องที่2มาดูกันวู้ห้องที่2เนี่ยเหมือนกับว่าจะเป็นห้องแบบแต่งหน้านะ star celebrity เราสามารถใส่รูปของเราเข้าไปได้ลองใส่เข้าไปนะนี่โอ้โหเหมือนกับว่าเราเป็นเนี่ยเป็นดาราเหมือนกับว่าเราเป็นดาราเนี่ยโอ้โห ขอต้อนรับสู่นครดาราแล้วก็ไปดูห้องที่3กันห้องที่3เป็นไงวู้ห้องที่3เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นห้องทำงานนะสังเกตไหมว่าตรงโต๊ะเนี่ยมีการ์ดสีแดงอยู่ด้วยซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้การ์ดสีแดงเนี่ยต้องเอาไปเปิดอะไรหรือเปล่านะสังเกตไหมว่าด้านบนมันมีอะไรก็ไม่รู้นะนี่เห็นไหมด้านบนนะทุกคนรู้แล้วว่าขึ้นไปด้านบนยังไงนี่เลยให้ทุกคนแบบว่าทำการขึ้นบันไดมาตรงนี้นะแล้วก็เดินมาเรื่อยๆเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะมีบันไดให้เราขึ้นไปตรงดาดฟ้าก็ทำการขึ้นไปเลยนี่ขึ้นไปขึ้นไปเอ๊ะเดี๋ยวนะระหว่างทางมีอะไรหรือเปล่าโอเคระหว่างทางไม่น่ามีอะไรขึ้นไปเลยอะแล้วตรงเนี้ยเราก็จะขึ้นมาด้านบนได้สังเกตไหมว่าเราเนี่ยไปหยิบบัตรสีแดงพอเอาบัตรสีแดงไปแตะๆเนี่ยมันก็ดูไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคนแต่ว่าตรงเนี้ยมันต้องให้เราแบบใส่เลขหรือใส่รหัสอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเลขไหนมันอยู่ตรงไหนบ้างน่าจะมีเลข3ตัวด้วยกันโอเครู้แล้วว่าบัตรสีแดงเนี่ยต้องใช้กับตรงไหนพี่นิวเพิ่งสังเกตว่ามันมีช่องตรงนี้ทุกคนเนี่ยช่องตรงนี้นะแล้วคราวนี้มันก็มีเหมือนกับว่าให้เราแบบ ว้าวโอ้คือจะบอกว่าในลิฟต์มีเสียงเพลงด้วยนะ อุ๊ย อะไรอะพอเราขึ้นลิฟต์มา แล้วเราก็จะมาโผล่ห้องนี้ แล้วคราวนี้ห้องเนี้ยเหมือนกับว่ามันมีโอ้โหหุ่นความลับไม่น่ามีแค่อันเดียวแหละ เนี่ยสังเกตไหมว่าตรงเนี้ยมันก็มีบัตรอีกเห็นปะเนี่ยตรงนี้มีบัตรอีกพอเดินเข้ามาในห้องนี้ แต่มันก็เป็นบัตรเดียวกันนะ แต่ว่าให้เดินมาดูตรงนี้ เห็นไหมว่ามันมีความลับ1 2 3 4 5 6แต่เหมือนกับว่าเราไขไปแล้วความลับหนึ่งแต่ว่าตรงเนี้ยเหมือนกับว่ามันต้องใช้บัตรสีน้ำเงินนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปทำการหาบัตรสีน้ำเงิน โอ้นี่ไงตู้เซฟนี่ทุกคนตู้เซฟอยู่ห้องนี้ จะบอกว่าที่นี่ก็มีตู้เซฟเหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นสตูดิโอหนังเนี่ยแต่ก็มีตู้เซฟ เดี๋ยวนะทุกคนคือพี่นิวเนี่ยเอาฉากเป็นฉากเอเลี่ยนใช่ปะฉากแบบห้องแลบอะสังเกตว่าตรงนี้มันมีปุ่มสีแดงเฮ้ยเดี๋ยวนะปุ่มสีแดงกดได้ ปุ่มสีแดงกดได้ เฮ้ยของแท้เดี๋ยวนะ ปุ่มสีแดงกดได้ ลองกดดูก่อนนะลองกดทุกอันเลย หรือวันนี้จะเป็นแบบว่าไขความลับหรือเปล่า โอเค กดให้หมดทุกอัน เดี๋ยวนะ คือทุกคนเมื่อกี้พี่นิวจะบอกว่า แล้วเหมือนกับว่าเมื่อกี้มันมีสายฟ้าขึ้นมา โอเคทุกคนได้แล้ว นี่ไง ไฟติดแล้วโอเค ก็จะบอกว่าถ้าเกิดไฟฟ้ามันติดแบบนี้แปลว่าเราสามารถไขความลับได้นะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วมันทำยังไงถึงไฟติดเนี่ยเลยแบบว่าให้ทุกคนทำการมาคลิกปุ่มหลังตู้นะทุกคนเนี่ยถ้าเกิดไฟฟ้าติดแล้วเนี่ยก็ให้ทุกคนเนี่ยไปที่ห้องนี้นี่เลยไปที่ห้องนี้นะซึ่งห้องนี้เนี่ยจะสังเกตว่ากระจกจากที่มันไม่เคยร้าวเนี่ยตอนนี้กระจกร้าวแล้วก็หยิบขวานมาทุกคนนะแล้วก็ทำการนี่เลยใช้ท่าทางฟันขวาน เข้าไปแบบนี้แล้วคราวนี้เนี่ยเราเนี่ยก็จะเจอกับการ์ดสีน้ำเงินนะบัตรสีน้ำเงินอยู่ตรงนี้หยิบมาเลยแล้วตรงการ์ดสีน้ำเงินเนี่ยมันก็จะมีจดหมายฉบับหนึ่งเขียนไว้ว่าที่รักฉันหวังว่าสิ่งนี้จะมาถึงคุณเอเจนซี่ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องแต่ฉันกลัวว่าไม่ช้านี้ทุกคนจะเข้าร่วมกลุ่มของพวกเขาจากเมดิสันเหมือนกับว่าคนที่ชื่อว่าเมดิสันเนี่ยได้เขียนไว้อะตอนนี้เราก็หยิบการ์ดสีน้ำเงินมาแล้วใช่ไหมเราก็ทำการนี่เลยกลับเข้ามาในลิฟต์ตรงนี้แล้วก็ใช้บัตรสีแดงติดเข้าไปก่อนนะทุกคนนะ โอเคแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็ขึ้นมาชั้นนี้เหมือนเดิมนะแล้วก็ใช้บัตรสีน้ำเงินนี่แหละสังเกตไหมว่าเราไขความลับไปแล้ว3จุดนะนี่มันขึ้นสีเขียวมา3จุดเหลืออีก3จุดโอเค เข้าได้แล้วมาตอนนี้เราก็เข้ามาในห้องนี้ได้แล้วแต่เหมือนกับว่าความลับยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นให้เราเนี่ยทำการมาตรงนี้เหมือนกับว่าเราเนี่ยต้องทำการคลิกเปลี่ยนตรงนี้นะทุกคนนะซึ่งอันแรกเนี่ยให้ทำการเปลี่ยนเป็นคำว่า bridey นะนี่ให้เปลี่ยนคำว่าเป็น bridey อันนี้ส่วนอันที่2ให้เปลี่ยนคำว่า think ให้เปลี่ยนเป็นคำว่า think อันที่3เนี่ยให้เปลี่ยนเป็นคำว่า everything นะนี่ทุกคนเห็นไหมอันแรก bridey อันที่2 think อันที่3 everything แล้วก็ทำการกดปุ่มนี้ โอ้โห What เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นตรงหน้าจอนั้นสัญญาณ โค้ด 404 โค้ดคือ 404 ใช่หรือไม่ใช่มันบอกโค้ดเราทุกคนโค้ด 404 แสดงว่าเราต้องเอาโค้ดนี้ไปใส่ตรงด้านบนหรือเปล่าเห็นไหมว่าตอนนี้เนี่ยเราไขความลับไปเกือบหมดแล้วเหลือแค่อันเดียวพี่นิวคิดว่าเราต้องกลับไปตรงนั้นน่ะที่มันตรงดาดฟ้าไปทุกคนกลับลงไปกันให้เราแบบว่าเดินกลับขึ้นไปตรงดาดฟ้าด้านบนโค้ด 404 เพราะว่าเมื่อกี้นี้เราได้ทำการแบบว่าปลดรหัสโค้ดมาแล้วเราก็ทำการใส่โค้ดที่มันบอกมานะคิดว่าใช่แหละอ่ะ 404 กดปุ่มว้าว เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะจะเห็นว่าจานดาวเทียมมีสัญญาณยิงออกนี่เลยเมื่อกี้จานดาวเทียมมีสัญญาณยิงออกขึ้นฟ้าอ้าวตอนนี้สัญญาณหายไปแล้วแล้วมันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่ากลับไปดูดิเฮ้ยมีอะไรปะเนี่ยเอเลี่ยนมันทะลุออกมาหรือเปล่าไม่มีนะงั้นเดี๋ยวขอกลับเข้าไปตรงชั้น2ก่อนแล้วกันนะทุกคนกลับไปก่อนก็กลับมาที่ห้องนี้อีกรอบนึงมาดูกันจะเห็นว่าเราสามารถไขปริศนาได้หมดแล้วนะนี่จากปุ่มสีแดงเนี่ยกลายเป็นปุ่มสีเขียวหมดแล้วแล้วในห้องนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเป็นกล้องวงจรปิดตรงจอนี้เนี่ยมันก็จะเป็นภาพวงจรปิดตรงจานดาวเทียมด้านบนน่ะที่มันยิงสัญญาณไปทุกคนมันคืออะไรกันแน่หรือว่าเป็นการยิงสัญญาณเรียกเอเลี่ยนลงมาหรือเปล่าเฮ้ยไม่แน่นะอัปเดตในอนาคตอาจจะมีเอเลี่ยนลงมาใน Brookhaven ก็ได้และนี่ก็คือการอัปเดตใหม่ใน Brookhaven นะก็ลองมาเล่นกันดูได้เป็นการอัปเดตที่แจ่มมากจริงๆถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนผู้พัฒนาแล้วแต่ก็ยังคงความ Brookhaven ไว้คงความ Wolfpack ไว้อะทุกคนมันเลิศมากเคล็ดลับก่อนจบคลิปบางคนอะงงว่าทำยังไงตู้เอเลี่ยนเนี่ยถึงมีสายฟ้าขึ้นมานะเพราะว่าบางทีมันก็กดแล้วมันก็ไม่ขึ้นใช่ไหมอันดับแรกพอทุกคนสร้างบ้านเนี่ยก็ทำการแบบว่าเปลี่ยนฉากเป็นเอเลี่ยนก่อนนะแล้วก็ทุกคนเนี่ยเดินมาที่ห้องทำงานก่อนแล้วก็หยิบบัตรสีแดงมาแล้วก็ขึ้นไปบนชั้น2กันนะทุกคนนะขึ้นไปตรงห้องนั้นก่อนต้องขึ้นมาบนห้องนี้ก่อนนะเพื่อเป็นการแบบว่าขึ้นมาดูการไขความลับก่อนนะและคราวนี้ก็ให้เราเนี่ยลงมาตรงนี้เพื่อที่จะมาทำการไขปริศนาตรงตู้เอเลี่ยนนะอันดับแรกเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยกดตู้แรกก่อนนะกดตู้แรกนะแต่ว่าตู้ที่2ยังไม่ต้องกดนะแล้วก็มากดตู้ที่3แล้วคราวนี้ก็มากดตู้ที่4นี่กดตู้ที่4นะตรงนี้ส่วนตู้ตรงกลางไม่ต้องกดนะกดตู้นี้ก่อน นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะแล้วคราวนี้เนี่ยให้เราเนี่ยไปทำการปิดไฟตู้แรกนะแล้วก็เปิดไฟตู้ที่2แล้วก็ปิดไฟตู้ที่3ปิดไฟตู้ที่4เปิดไฟตู้ที่5แล้วก็ปิดไฟตู้ที่6นี่เลยมันก็จะขึ้นสายฟ้ามาแล้วทุกคนอันนี้คือเทคนิคในการทำที่ให้มันมีสายฟ้านั่นเองนะแล้วเราก็เดินมาที่ห้องกระจกตรงนี้แล้วก็หยิบขวานมานะแล้วก็ใช้ท่าทางทุบแค่นี้แหละทุกคนแค่นี้เลยเราเนี่ยก็จะได้การ์ดสีน้ำเงินมาแล้วแล้วก็ทำการไขปริศนาตามที่พี่นิวทำไว้เลย